วันนี้พี่เจนถึงข้าวนะคะวันนี้พี่เจนมีข้าวตัวที่นี่ แม่เจ๊ กันไปนี่ ทุกคนค่ะพี่เจนบอกทุกคนนะคะอย่าเล่นตังไกที่มันคมนะคะมันบาดมือนะคะ พี่เจนให้ระวัง
ทุกครั้งแม่ก็จะแกะให้นะตอนนี้พี่เจนต้องช่วยตัวเองค่ะพี่เจนต้องแกะเองทุกอย่าง
อย่ายกสูงค่ะ เดี๋ยวหน้า ซูชิมันจะคว่ำแล้วก็ไม่สวย พี่เกณฑ์ต้องทำเองทุกอย่างค่ะ หนูต้องแกะข้างๆตรงนี้ดีไหมนี่มันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัดได้เอากรรไกรตัดเลย
กันไกล <laughs> โอ้ใช่ละ
ทำดีๆนะคะ อย่าให้คว่ำ
มันติด
แกะได้แล้วค่ะ แค่นั้นแหละ เปิดฝาออกเลยค่ะ
นี่ค่ะตูชีพี่เจนมีไหมคะ ตูชี เธออยู่ไหนอ่ะ อ๋อเธออยู่นี่
ระวังหนีบมือตัวเองนะ ได้หรือยัง ยังไม่ออกเลย ตัดอีกนิดนึง เอาตั้งขึ้นแล้วก็เอานิ้วมือตัวเองหลบด้วยนะคะ ดูกรรไกรข้างหลังด้วย อย่าให้หนีบมือตัวเองนะ อ๋อ เทจุดอื่นบ้างค่ะ เดี๋ยวจะเค็มสาหร่ายราดหรือยัง
อะไรไม่ได้ล่ะ มันเค็มแล้ว มากินกันเลยค่ะ ตอนแรกพี่เจจะกินกุ้งก่อน
เอาใส่ปากไหมสิ เอาใส่ปากไหม เหลือแต่หางซะแล้ว <laughs> ตัวมันอยู่ในปากแล้ว ไม่ทันได้เอาใส่ปากให้ดูเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
ต้องกินข้าวด้วยนะ ถ้าจะเก่งมากนี่ต้องกินแต่กินข้าวด้วย
เข้าล้ม <laughs> เหมือนจริงเลยเหมือนจริงที่เราทำเลย
เหมือนอะไรนะ
ฟูจิ อร่อยมากเลย
อย่าเคี้ยวเสียงดังค่ะ
<laughs> เคี้ยวเองเลย
เคี้ยวอะไรเคี้ยวเบาๆ
<laughs> ต้องกลืนด้วย
ชิมอะไรดีต่อไป
ข้าว
ซื้อจากที่ไหนคะ
เซเว่น
อย่าเคี้ยวเสียงดัง
อร่อยจังเลย
จะกินหมดกล่องไหมนะ ไม่อยากกินปวดไม่ชอบจะกินอันไหนก็เลือกเลยค่ะ อย่าเคี้ยวเสียงดัง
กินอะไรดี
กินไข่กินสาหร่ายก่อน
อร่อยไหมคะ สาหร่ายอะ
อร่อยค่ะ
ของโปรดพี่เจนใช่ไหม
ไก่ลิ้นตัวเอง
โอ้อร่อยเกิน กัดลิ้นตัวเอง เจ็บไหม อร่อยเกินไปกัดลิ้นตัวเองเลย โอ้ใช่มีเลือดออกเลยดูสิ ไหนแลบลิ้นออกมาดูดินี่มีเลือดออกด้วย กัดลิ้นตัวเองอะ
ไม่เป็นไรไม่เจ็บ
จริงเหรอ งั้นกินต่อ
ให้แกะ กินไข่ ไข่
ไข่หวาน
ใช่
ค่อยๆเคี้ยวนะเดี๋ยวจะกัดลิ้นตัวเอง พอแล้วไข่เป็นปากไม่กิน เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ให้พี่เจนกินนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็ตัดคลิปตอนที่พี่เจนกินอิ่มอร่อยหมดจาน ขยับขึ้นมานิดนึงสิมองไม่เห็นหนูอะ นั่งขึ้นมาอีกครั้งพี่เจนต้องนั่งให้สูงขึ้นมา
แล้ว
อิ่มแล้วไม่เห็นหมดเลยแล้วที่เหลือใครกินน่ะ ขอคำหนึ่งนะ
ไปล้างมือก่อนนะ